สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่คุยโขมงท่องถิ่นไทยนะครับวันนี้สตางค์อยู่ใจกลางสีลม กับบรรยากาศของร้านที่ออกแนวสบายๆตกแต่งสไตล์วินเทจนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้สตางค์จะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับอาหารฟิวชั่นการผสมผสานความคิดสร้างสรรค์ลงไปในการรังสรรค์แต่ละเมนูออกมาส่วนหน้าตาและรสชาตินั้นจะออกมาเป็นอย่างไรไปดูกันครับ คุณผู้ชมครับร้านนี้แค่ฟังชื่อก็ชวนให้สงสัยว่ามันจะเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องของอาหารสาเหตุนี้ลูกค้าทุกคนที่ล้วนเคยมาทานก็ต้องตั้งคำถามพี่จุ๊บเจ้าของร้านก็เล่าความให้ฟังดังนี้ครับเมื่อก่อนนั้นเปิดร้านตัดเสื้อผ้าและขายต้นไม้มีมุมกาแฟเล็กๆเสิร์ฟพร้อมเบเกอรี่ทำเองวันละถาดจากนั้นลูกค้าติดใจในฝีมือและมีลูกค้าประจำมาทานและขอให้ทำอาหารให้จากวันละเมนูจนต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆพอมีลูกค้าเยอะขึ้นจึงตัดสินใจเปิดเป็นการขายอาหารโดยที่ลูกค้าจะต้องโทรมาสั่งจองเท่านั้นนะครับไม่รับลูกค้า walk in เข้ามาและที่สำคัญจะต้องบอกจำนวนคนที่จะมาทานวันเวลาและเมนูโดยสามารถสั่งเมนูที่อยากทานหรือประเภทของอาหารเช่นอาหารเพื่อสุขภาพใครไม่ทานเนื้อไม่ทานเผ็ดก็บอกได้แต่ว่าส่วนมากแล้วลูกค้าประจำจะเชื่อใจให้พี่จุ๊บจัดให้เลยครับ ร้านนี้ไม่ใหญ่ตั้งอยู่ไม่ไกลใจกลางสีลมเข้ามาทางซอยเก้าข้างๆสาทรอินแต่ข้อควรจำก็คือว่าถ้าจะมากินต้องโทรมาจองโต๊ะก่อนเท่านั้นนะครับเนื่องจากว่าพี่จุ๊บนั้นชอบการเดินทางเป็นชีวิตจิตใจบางทีก็เที่ยวไปในหลากหลายสถานที่การตกแต่งร้านอาหารจึงเข้าทีผสมผสานน่ารักลงตัวมีเสื้อผ้าและของที่ระลึกจำหน่ายอีกด้วยวันนี้พี่จุ๊บจะช่วยโชว์ฝีมือให้สตังค์ได้ลองริมรสชาติอาหารที่พี่จุ๊บถนัดนั้นคือสไตล์ฟิวชั่นเจ้าของร้านตัวใหญ่ใจสุขสันต์บอกว่ามันก็คือ feel ของฉันอยากจะทำอยากจะดัดแปลงทะแยงความคิดสร้างสรรค์อะไรลงไปก็ตามใจสบายอารมณ์แต่คุณผู้ชมครับแต่ละเมนูนั้นล้วนแล้วแต่น่าชมไม่ธรรมดาจริงๆลูกค้าที่มาร้านนี้จึงต้องบอกต่อไปตามๆกันเลยล่ะครับ นี่คือเมนูซุปพี่จุ๊บเรียกว่า appetizer มาถึงก็ต้องเจอเป็นอย่างแรกเพราะว่าเป็นเมนูเรียกน้ำย่อยของทางร้านประสานวัตถุดิบหลากหลายมีทั้งแครอทข้าวโพดและผักขมลงไปหอมกลุ่นกลิ่นยั่วยวนใจจริงๆครับมาต่อกับเมนูสลัดทำเสื้อทำสวนเมนูนี้ขอชวนสาวๆให้ลองชิมจะยิ้มติดใจกับน้ำสลัดสูตรที่ร้านทำเองโดยใช้พริกหอมและกระเทียมเผาครับและนี่คือเมนูอร่อยแจ่มหรูหราใช้ปลากระพงมาประสานกับไวน์จนกลายมาเป็นอาหารจานหลักหรือเรียกว่า main dish ตั้งชื่อไว้สะกิดต่อมหิวว่าปลากระพง garlic white wine ตามต่อมาอีกมากมายกับเมนูอร่อยและนี่คือเมนูแกงเนื้อเคียงคู่แป้งทอร์ทิลล่าไส้ชีสเห็นเมนูนี้แล้วสาวๆอาจจะร้องกรี๊ดนั่นก็คือชีสทอดราดซอสเห็ดโคนโดนใจเต็มปากเต็มคำยังไม่สมชื่อลำนำร้านเด็ดใครไปใครมาก็ต้องสั่งจานโปรดสุดเด็ดของทางร้านนั่นก็คือสปาเกตตี้ปลาสลิดทอดอร่อยชั้นยอดก็ตามมาด้วยกุ้งซอสกระเทียมเมื่ออิ่มหนำแล้วเตรียมรับของหวานปิดท้ายด้วยบานอฟฟี่และขนมหวานไทยอร่อยดีคือไอศกรีมข้าวเหนียวมะม่วงคุณผู้ชมจะพ่วงเพื่อนพาแฟนหรือทดแทนพระคุณครอบครัวก็สังสรรค์กันลงตัวแบบยกทีมเหมาร้านก็ได้ครับแต่ละวันนั้นพี่จุ๊บจะรับไม่เกินยี่สิบคนความสุขที่ท่วมท้นของคนทำอาหารอย่างมีศิลปะมันช่างได้วาระของช่วงจังหวะชีวิตที่มีความสุขจริงๆครับขอบคุณพี่จุ๊บครับที่ทำให้รับรู้ว่าความสุขจากการทำอาหารที่เอ่อล้นออกมานั้นมันช่างเป็นความสุขง่ายๆอันแสนธรรมดาแต่ว่ามันช่างมีคุณค่ากับคนที่มีใจรักจริงๆครับ